โอ้ฮ้อน เอาให้มันต้องมีเหรอเห็ดนี่
เอาอ่านคำแรกอ่านว่า
เห็ด
<laughs> แม่นอยู่ว่ะ แม่นเฮ็ดอยู่ว่ะ
เห็ด
เจ๊มึงดู
เห็ดอะไรอีหยังนี่
เออเฮ็ด
แครอท
เออ
สลัด
เอ้ย
อีหยังโกดบ่วะเนี่ยโกด
เออ <laughs> คืออ่านได้วะ
โอ้นี่แหละอ่านบ่ได้นี่
อันไหนคำไหนสิ
นี่
เออ
ยก
อ่านว่า
ยกอีหยังวะยกโยเกิร์ต แม่งผมสะกดอยู่รถ
เออป้าดก็สุดยอดเถอะวะ
กำหนด
หืม
เฮ้ย ไม่ใช่
บ่แม่น
กำเนินอุ้ยวะ
หืม
กำหนดกำโอ้ยการบ่ออกกำนอเอินกำเนิดกำเนิดโอ้
กะอีหยังอ่านว่าไหนมันมีเสียงหอหีบนำ
บ่มีหัวหีบ
มันบ่มีหอหีบ แต่มันมีเสียงหอหีบ
กำนิดบ่วะ
หืม
นออาอีนีดอนิดแม่
บ่นอเออดอ
กำเนิด
หืมมีเสียงหอหีบนำ
โอ้ยสิมีแต่สหอหีบบ่มีก็บอกแน่
มันบ่มีกะหอนอเออดอหอนอเออดอ
เหือด
เนิร์ด
เนิด
เนิร์ด
กำเนิด
เออกำเนิดก็เกิดนี่ไหม
โอ้ย
เกิด เออ
สิกำเนิด
แม่นจำไว้เด้อ
มาเขียเทศ
<laughs> มะเขือบ่แม่นมะบ่แม่นมะเขีย
มาเขียนะบ้านอีสานกับองค์เป็นว่ามาเขียเทศ
มะเขือ
มะเขียเทศ
มะเขือ
มะเขียเขียไป
มะเขือ
มาโอ้แม่มาหมด
อะไร
แม่มด
ใส่แม่มด
แสดง
แม่นบ่
แสงแดด
เออ แสงแดด
อันตัวใดนะ
เนี่ย
โอ้ยอันนี้บอกกันบ่อันนี้ก็บ่อ่าน
เออ
เนยนอเออนอยนเนย คนร้าย
คนร้าย หันลิ้นหันลิ้นหันลิ้น
คนร้าย
บื้อ
ค้าขาย
หืมขา
ค้า
เออ
ค้าขาย
อย่าค่าขา
ค้า
เออ
ค้าขาย
นั่นไง
นี่ยายน้องพิมพ์นั่นเนี่ย
ค้าขาย
ค้าขาย
เออ
คุ้ย
หืมควาย
ควายควาย
ควายอาปากกว้างๆไฟฉายฉาย
ไฟ สาย ไฟฉาย
เออ
ย่อย
อืม
เจ้าชายกระต่าย นักมวย ผู้ชาย
บื้อคือเก่งเลยวะ
โอ้คือฮ้อนแท้เถอะวะ เอาคือว่าเสียไปลำเลียงที่มาให้แม่อันนั้นกระดกกระเดียดแท้อันไปอันมากับข้านตัวบัดนี้
เอาอ่านว่าเอาเจ้าอ่านได้เอาแม่หยังเอา
แม่เก่ง
อ่านว่า หืม อ่านว่า
กอเอ งอเก่งแล้วเนาะ
บ่แม่นใส่สระเอ
กอเอกอ เก่ง
หืมใส่สระเอ มันบ่มีมีแต่กอไก่กับงองูนี่อ่านว่าหยังกอไก่กับงองู
แม่ กอโลกองอ แม่กุ้งกุ้งกับบ่มีแม่โทว่ะอีหยัง
หืม เออว่า
แม่กั้ง
บ่แม่น <laughs> อ่านว่าหยัง
แม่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  กอ แม่กอย
บ่แม่นดอกก้อยจังได๋เดี๋ยวนี้
กอยก็บ่มียอยักษ์ แม่กึ่ง กองอกึ่งแม่กึ่ง
<laughs> บ่แม่น บ่แม่น
แม่หยังวะ
สระโอสระโอสองตัวติดกันสระโอเด็กน้อยข่อยสิฮู้จักเลย สองตัวติดกันสระโออ่านว่า
อยู่ว่าอีหยังตัวสระโอบ่ฮู้จักบ่ฮู้จัก
สะกดว่า สระโอมี